เด well ี๋ยวเวลาาจับหัวหลัง oh ห po ึจจับข้อไเนี่ไมาจับกูเอ้ยจับกจไว้กูหมเราหายโกหมเราหายหรออร่อยโอเมก้ากล้าพูดเลยยังไงเศรษข้าวอร่อยเจ้าหวยมันเยี่ยมเย่ยมชนะชนะ

อาแม่มาถึงที่แล้วไมาได้ไหม่ะมาเด้ค่ะมอ้โหานค่ะอวไรนี่ะลรนี่ตายน้องไม้ให้แม่รอนาน มาแล้วว่ายูนิค100ตปวต้องใช้2ม2เล่ม2เล่มอกมา้วางถือ2เล่มอีกอะโอ้โหจักมากมายมันไม่เอามาแน่เลยอะไ่นะวางวางวางเอามาผิดเล่มแน่เลยนี่มันเล่มเก่านะ ก้าวมาทำไมในห้องสมุดใ่ได้เอาไม้ปอเลยปอมันจะเอาเล่มที่เอาไว้เกียยเล่มสีเหลืองเอาหรออันนี้มันมีแล้วเกินป่ะก้คุณรีบไร์ก้รถรีบเลยมองแลรวเนาอะไรว่เงี้ยไม่มีเลยทําทำได้ยากรู้มากเลยมองเข้าไปใสกันหรือจะมาขโวยอะไรล่ะ พูดอะไรเนาะเอาดีเอาดีมึงนแกงกู่ดีแม่บอกือให้หมือก้เหถือไพ่เหนีวเอาลเอาไะเอาไปลบอกแม่ดูเน่ บ้าอาแห่สเสร็จแล้วเล่นอะไรมาดีดีแล้วเพราะวันนี้พูดูอ้วนมาเลยเพราแสบ้างแล้วพูดอ้วนเพราแสบ้างแล้ดูอ้วนมันแสบขวาไม่เปลี่ยนแสบไม่ใช่หรอเปลี่ยนแสบเปลี่ยนแสบขวาเนว มดูดูอ้วนเนาะมันดูนหน้ามันอ้วนเว้ย